ถ้าคุณเดินผ่านถนนแล้วพบแม่ลูกขอทาน3คนที่ยากจน แต่จู่ๆคุณกลับเห็นใบหน้าของหญิงสาวที่คุ้นเคย ใช่แล้ว เธอคือภรรยาที่หายไปนานหลายปี และเด็กทั้งสามอาจเป็นเลือดเนื้อของคุณเอง เรื่องจริงที่พลิกชีวิตเศรษฐีครั้งนี้จะจบลงอย่างไรอย่ากระพริบตา เศรษฐีหนุ่มเดินออกจากรถหรู เสียงเครื่องยนต์ดับลงท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นควันรถ แสงแดดยามบ่ายแผดเผา ผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างเร่งรีบ แต่สายตาของเขากลับหยุดนิ่งอยู่ที่มุมหนึ่ง มีหญิงสาวผมยุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดเก่าเก็บฝุ่นหนา เธอนั่งกอดลูกน้อยสองคนไว้แน่น เด็กชายอีกคนยืนถือถ้วยพลาสติกเก่า ยื่นออกไปต่อหน้าผู้สัญจร เสียงขอทานเบาๆดังขึ้น ท่ามกลางเสียงแตรรถและเสียงพูดคุยวุ่นวาย เศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ใบหน้าของหญิงสาวค่อยๆเงยขึ้น แววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและเศร้าโศกทำให้หัวใจของเขากระตุกแรง ภาพที่เห็นไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คล้ายกับใครบางคนที่เขาเคยรู้จักอย่างลึกซึ้ง ริมฝีปากของเขาแห้งผาก เหงื่อเย็นผุดเต็มหลังมือที่กำพวงกุญแจแน่น เสียงหัวใจเต้นรัวสะท้อนก้องในหู เขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าว สายตาไม่ละไปจากใบหน้านั้น และเมื่อได้เห็นชัดขึ้น ลมหายใจของเขาก็ขาดห้วงทันที มันคือใบหน้าของภรรยาที่หายไปนานหลายปี ผู้หญิงที่เขาตามหามาตลอด และตอนนี้เธอกำลังนั่งอยู่บนฟุตบาท ในสภาพขอทานยากจนพร้อมลูก3คน หัวใจของเศรษฐีเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก สายตาของเขาสั่นไหว ภาพตรงหน้าทำให้เขาไม่อาจเชื่อได้ว่าเป็นความจริง ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่เคียงข้างเขา เคยสวมชุดหรูหราในงานเลี้ยง เคยยิ้มอย่างภาคภูมิในบ้านหลังใหญ่ ตอนนี้กลับนั่งกอดลูกอย่างสิ้นหวังอยู่ริมทาง เด็กคนเล็กในอ้อมแขนของเธอร้องไห้ เสียงสะอื้นสั่นสะท้านทะลุเข้ามาในหู เศรษฐีรู้สึกเจ็บแทงลึกเข้าไปในอก กลิ่นเหงื่อและฝุ่นผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามก้าวเข้าไปใกล้ แต่ขากลับหนักเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ ผู้คนเดินผ่านไปโดยไม่สนใจ บางคนโยนเศษเหรียญลงในถ้วยเก่า เสียงกระทบพลาสติกดังแกร่งๆ เหมือนตอกย้ำความจริงอันโหดร้าย เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาของเธอจับจ้องมาที่เขาโดยไม่ตั้งใจ แววตาที่เต็มไปด้วยความอับจนและเหนื่อยล้า แววตาที่เขาเคยเห็นยามเธอยิ้มอบอุ่นให้เขาในอดีต เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ริมฝีปากสั่นจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ เขาอยากเรียกชื่อเธอออกมา แต่กลัวว่าหากพูดขึ้นจริงๆ ความจริงตรงหน้าจะกลายเป็นบาดแผลที่ลึกเกินเยียวยา ภาพความทรงจำผุดขึ้นมาในหัว วันที่เธอจากไปโดยไร้ร่องรอย เขาใช้ทุกวิถีทางเพื่อตามหา แต่ไม่มีเบาะแสใดๆเลย และเขาก็ต้องอยู่กับความว่างเปล่ามานานหลายปี ตอนนี้เธอกลับอยู่ตรงหน้า ในสภาพที่เลวร้ายเกินจะทนมอง และเด็ก3คนที่อยู่ข้างกายเธอ คือคำถามที่หนักอึ้งที่สุดในใจของเขา เป็นลูกของเธอจริงหรือไม่ เป็นลูกของเขาหรือใครกันแน่ ความสับสนแล่นพล่านไปทั่วร่าง เหมือนเปลวไฟที่ลุกไหม้ในอกจนแทบแตกสลาย มือของเขาสั่น เขายกขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะเอื้อมไปหา แต่หยุดค้างกลางอากาศ เสียงรถบีบแตรดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนไหลผ่านเหมือนสายน้ำเชี่ยว ไม่มีใครสังเกตความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ หญิงสาวก้มหน้าลงอีกครั้ง น้ำตาหยดลงบนแก้มลูกน้อยในอ้อมแขน เสียงสะอื้นสลับกับเสียงเหรียญที่หล่นลงในถ้วย เศรษฐีแทบยืนไม่ไหว โลกทั้งใบเหมือนถล่มลงมาใส่เขาในวินาทีนั้น เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ความคิดมากมายถาโถมเข้ามา ทั้งความโกรธความสงสารและความเจ็บปวด สายตาของเขายังจับจ้องไปที่หญิงสาว ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยคำถาม แต่หัวใจกลับสั่นไหวจนแทบจะระเบิด เด็กชายคนโตเงยหน้ามองเขา ดวงตาใสซื่อเต็มไปด้วยความหิวโหย ริมฝีปากซีดขาวเอ่ยเบาๆ คุณลุงช่วยแม่กับพวกเราหน่อยได้ไหมครับ เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่า เศรษฐีหายใจติดขัด เขามองเข้าไปในดวงตาของเด็ก และหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าที่เคย แววตาคู่นั้น ช่างละม้ายคล้ายคลึงกับตัวเขาเองในวัยเด็ก จนเขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เหงื่อเย็นไหลลงข้างขมับ มือที่กำพวงกุญแจแน่นเริ่มสั่นหนักขึ้น เขาอยากเอ่ยถาม อยากตะโกนถามความจริงออกมา แต่ริมฝีปากกลับหนักอึ้งราวกับถูกผนึกไว้ หญิงสาวยกมือขึ้นโอบลูกแน่น เธอไม่แม้แต่จะมองเขาตรงๆ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความละอายและสิ้นหวัง เหมือนคนที่ไม่อยากให้ใครรู้จักตนอีกต่อไป เสียงรถเมล์เก่าแล่นผ่าน ส่งกลิ่นควันดำคลุ้งไปทั่วอากาศ ผู้คนรอบข้างยังคงเร่งรีบ ไม่มีใครหยุดดูภาพตรงหน้า นอกจากเขาที่เหมือนถูกกักขังในความจริงอันโหดร้าย เขาคิดถึงคืนที่เธอหายไป วันที่เธอทิ้งเขาไว้โดยไม่ทิ้งแม้คำอธิบาย เขาจำได้ว่าตัวเองโกรธแค้นเพียงใด แต่ในเวลานี้ความโกรธกลับถูกแทนที่ด้วยความสงสารลึกๆ เขาก้าวเข้าไปใกล้ เสียงหัวใจเต้นดังจนได้ยินในหูของตัวเอง แสงแดดแผดเผาลงบนพื้นถนน แต่ร่างกายของเขากลับเย็นเยียบเหมือนยืนอยู่ในเงามืด หญิงสาวเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเธอชื้นไปด้วยน้ำตา แต่เมื่อสบตากับเขา เธอก็เบือนหน้าหนีทันที เศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกกรีดกลางอก เขารู้แน่ว่าเธอจำเขาได้ แต่เธอเลือกที่จะปฏิเสธสายตานั้น ลมแรงพัดเศษกระดาษปลิวผ่าน เสียงรองเท้าคนเดินดังกรอบแกรบ กลิ่นอาหารจากรถเข็นใกล้ๆลอยมาแต่จมูก แต่สำหรับเขาทุกอย่างเงียบงัน เหลือเพียงภาพหญิงสาวและเด็ก3คนนั่งกอดกันอย่างสิ้นหวัง เขากัดฟันแน่น มือทั้งสองกำหมัดจนเส้นเลือดปูดนูน ความจริงตรงหน้ากำลังบีบคั้นหัวใจ และคำถามที่ก้องอยู่ในหัวก็ยิ่งดังขึ้นทุกวินาที ลูก3คนนี้เป็นของใครกันแน่ และผู้หญิงตรงหน้า คือภรรยาที่เขารักและตามหามาตลอดจริงหรือไม่ ลมหายใจของเศรษฐีสั่นสะท้าน เสียงหัวใจดังรัวในอกเหมือนกลองศึก เขายืนนิ่งกลางถนน ท่ามกลางเสียงจอแจของผู้คนและเสียงรถที่วิ่งขวักไขว่ แต่โลกของเขากลับแคบลงเหลือเพียงภาพผู้หญิงกับเด็ก3คนนั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวั่นไหว ความทรงจำเก่าไหลบ่ากลับมา คืนที่ทั้งสองเคยนั่งหัวเราะในห้องรับแขกใหญ่ วันที่เธอยืนรอเขาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่หน้าประตูบ้าน แต่ภาพตรงหน้ากลับตัดกับความทรงจำนั้นราวกับเป็นอีกโลกหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กในอ้อมแขนของแม่ไอแห้งๆ เสียงไอสะท้อนออกมาเบาๆแต่ชัดเจน เศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกมีดบาดกลางใจ เขาไม่อาจทนเห็นเลือดเนื้อเชื้อเคยของเธอ และอาจเป็นของเขา ต้องทรมานอยู่ในความยากจนเช่นนี้ มือของเขาสั่นจนกุญแจรถร่วงลงพื้น เสียงกระทบดังชัดเจนในความวุ่นวายรอบตัว ผู้คนบางคนหันมามอง แต่หญิงสาวกลับก้มหน้าลงต่ำกว่าเดิม เหมือนพยายามหลบสายตาเขาให้มิดชิดที่สุด เขาก้าวไปข้างหน้า เงาของเขาทอดยาวคลุมร่างของเธอและลูกๆ เด็กชายคนโตชะงัก เงยหน้ามองเขาอย่างลังเล ในดวงตาเต็มไปด้วยความอยากรู้และความกลัวปะปนกัน แม่ ผู้ชายคนนี้มองเราอยู่นานมาก เสียงเด็กเอ่ยเบาๆแต่แทงทะลุเข้าหูเศรษฐีอย่างแรง หญิงสาวไม่ตอบเธอเพียงส่ายหน้าเบาๆ เหมือนจะบอกให้ลูกเงียบและอย่ามองต่อ ความเงียบตรงนั้นบีบรัดหัวใจ เสียงรอบข้างค่อยๆจางหายไปจากความรู้สึก เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาและเสียงสะอื้นของเด็กน้อย เศรษฐีก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งกับกลิ่นอับชื้นจากเสื้อผ้าของหญิงสาว ชัดเจนจนเขาต้องเบือนหน้าหนีเล็กน้อย แต่มือของเขาก็ยื่นออกไปทีละน้อย ราวกับอยากจะสัมผัสความจริงตรงหน้า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นชั่ววินาที สายตาของเธอและเขาประสานกันเต็มๆ ในแววตานั้นมีทั้งความตกใจความเจ็บปวดและความอับจน มันคือแววตาที่เขาจำได้แม่น แววตาของผู้หญิงที่เขารักที่สุดในชีวิต หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ร่างกายชาวาบราวกับกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน เขาพยายามจะเอ่ยชื่อเธอออกมา แต่เสียงติดอยู่ที่ลำคอ กลายเป็นเพียงลมหายใจที่สั่นไหว เด็กชายที่ยืนถือถ้วยยื่นมาทางเขาอีกครั้ง ช่วยแม่กับพวกเราด้วยนะครับ เสียงนั้นสะท้อนเข้ามาเหมือนค้อนที่กระแทกหัวใจ เขามองหน้าของเด็กนานขึ้น เส้นผมริมฝีปากและแววตา ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่คุ้นเคยเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ ความจริงเริ่มไหลเข้ามาอย่างรุนแรง จนเขาแทบทรงตัวไม่อยู่ เขากำลังจะอ้าปากถามออกมาตรงๆ ถามในสิ่งที่เผาไหม้หัวใจเขามาตลอดตั้งแต่เห็นเธอครั้งแรกในวันนี้ เด็กทั้งสามคนนี้ คือเลือดเนื้อของเขาเองหรือไม่ เศรษฐียืนนิ่งตัวสั่นราวกับถูกลมหนาวพัดผ่านกลางแดดร้อนจัด ความคิดวงเวียนรอบหัวใจเหมือนคลื่นซัดไม่หยุด ความจริงที่กำลังจะเปิดเผยอยู่ตรงหน้า กลับทำให้เขากลัวเกินกว่าจะเอื้อนเอ่ย หญิงสาวก้มหน้ากอดลูกแน่นขึ้น ราวกับกลัวว่าใครบางคนจะพรากพวกเขาไป ผมยุ่งเหยิงปิดบังดวงตาแต่ไม่อาจซ่อนน้ำตาที่ไหลเงียบๆลงบนแก้ม เศรษฐีมองเห็นหยดน้ำตานั้นและรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เขาอ้าปากแต่เสียงยังติดคอ ริมฝีปากสั่นเหมือนเด็กที่ไม่กล้าเอ่ยความลับ เขายกมือขึ้นอีกครั้ง มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ แต่ก็ยังยื่นไปข้างหน้าราวกับหวังเพียงให้สัมผัสความจริงสักวินาทีเดียว เด็กหญิงคนกลางที่นั่งตักแม่เงยหน้ามองเขา ในดวงตากลมโตมีประกายเศร้าปนสงสัย เธอไม่พูดแต่แววตานั้นเหมือนตั้งคำถาม คำถามที่เหมือนดาบคมเจาะเข้ากลางใจเขา เสียงรองเท้าของคนเดินเท้าดังสับสน รถแท็กซี่บีบแตรไล่กันลั่นถนน แต่เศรษฐีกลับไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว โลกรอบตัวกลายเป็นเพียงเงามืดที่หมุนวน มีเพียงผู้หญิงกับเด็ก3 คนนั่งอยู่ในแสงเดียวที่ส่องถึงหัวใจเขา เขาคิดถึงอดีตวันที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน คำพูดรุนแรงที่เขาเคยเอ่ยออกไปอย่างไม่ยั้งคิด คำพูดที่อาจผลักเธอให้ออกจากชีวิตเขา ความรู้สึกผิดแล่นย้อนกลับมาทำให้เขาแทบทรุดลงตรงนั้น หญิงสาวยกมือขึ้นปาดน้ำตา แต่ยิ่งปาดก็ยิ่งไหล เธอขบฟันแน่นสีหน้าปกปิดความเจ็บปวดไม่มิด เศรษฐีเห็นแล้วแทบอยากคุกเข่าลงตรงหน้า อยากขอโทษอยากถามอยากกอดเธอและเด็กๆ แต่ความหวาดกลัวและความไม่แน่ใจตรึงเขาไว้ เด็กชายคนโตยังคงยื่นถ้วยเก่าให้เขา มือเล็กๆที่สั่นด้วยความหิวและความเหนื่อย เศรษฐีมองมือเด็ก ภาพทับซ้อนกับมือของเขาเองในวัยเยาว์ที่เคยยื่นออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือ ความทรงจำบาดลึกจนเขาแทบยืนไม่ไหว เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม เขากัดฟันและก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว เงาของเขาคลุมร่างเด็กทั้งสามอย่างชัดเจน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้ง คราวนี้ดวงตาของเธอสั่นระริก ราวกับกลั้นความจริงที่กำลังจะหลุดออกมาไม่ไหว ริมฝีปากเธอขยับเบาๆ เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงก็แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เศรษฐีเงี่ยหูฟังหัวใจแทบหยุดเต้น เขารอคำตอบรอความจริงที่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล และในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นประกายความเจ็บปวดผสมความรักในดวงตาของเธอ เป็นแววตาที่เขาไม่เคยลืม แววตาที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของภรรยาของเขาเพียงคนเดียว ยูเซ เศรษฐีแทบหยุดหายใจเมื่อเห็นประกายนั้นในดวงตา มันคือแววตาเดียวกับวันที่เธอเคยยิ้มให้เขา วันที่บ้านยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น แต่ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่คือความแตกสลายและความทุกข์ระทม ริมฝีปากของเธอสั่น เธอเหมือนอยากพูดแต่ก็กลืนคำลงไป เด็กเล็กในอ้อมแขนสะอื้นให้ เสียงสะอื้นนั้นเหมือนค้อนทุบใจเขาไม่หยุด เขายกมือขึ้นอยากเอ่ยชื่อเธอ แต่ทันใดนั้นหญิงสาวก็ส่ายหน้าเบาๆ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความขอร้อง ขอร้องให้เขาเงียบ ขอร้องให้เขาอย่าทำให้ทุกอย่างเปิดเผยตรงนี้ ความเจ็บปวดพุ่งขึ้นกลางอกเศรษฐี เขาอยากตะโกนอยากถามว่าทำไม แต่เสียงกลับหายไปกับลมหายใจ ผู้คนเดินผ่านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องดังสนั่น กลิ่นควันไอเสียปกคลุมจนแสบจมูก แต่เขากลับไม่ได้สนใจสิ่งรอบตัวอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เขาเห็นคือหญิงสาวกับเด็ก3 คน เด็กชายคนโตยื่นถ้วยมาอีกครั้ง สายตาเด็กเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆ ราวกับเขาเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยพวกเขาได้ เศรษฐีหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา มือสั่นจนแทบเปิดไม่ออก เขาหยิบเงินปึกใหญ่โดยไม่ลังเล แต่หญิงสาวรีบยกมือขึ้นปฏิเสธทันที ไม่ต้องอย่าเธอพูดเสียงแผ่ว น้ำตาไหลไม่หยุด คำพูดนั้นเหมือนมีดที่บาดกลางใจเขา เธอไม่ยอมรับแม้แต่ความช่วยเหลือ เหมือนกำแพงสูงถูกสร้างขึ้นระหว่างพวกเขา และกำแพงนั้นกำลังบดขยี้หัวใจเขาอย่างช้าๆ เขาก้าวเข้าใกล้อีก สายตายังคงไม่ละจากใบหน้าที่คุ้นเคยนั้น เสียงในหัวดังขึ้นเรื่อยๆ บอกฉันทีเด็กพวกนี้คือใคร บอกฉันทีว่าเธอยังเป็นคนเดิมของฉัน หญิงสาวหันไปมองลูกทั้งสาม เธอกอดพวกเขาแน่นราวกับจะใช้ทั้งร่างกายบังไว้ แล้วหันมามองเขาอีกครั้ง แววตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความลำบากใจ ริมฝีปากเธอเริ่มขยับ เศรษฐีโน้มตัวลงใจเต้นรัวไม่หยุด เขารอฟังคำตอบรอฟังความจริงที่เขาเฝ้าตามหามานานหลายปี เธอกลั้นหายใจชั่วขณะ แล้วเสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปาก เสียงที่สั่นสะท้านเหมือนจะพังทลายไปพร้อมกับเธอ เศรษฐียืนนิ่งฟังถ้อยคำที่หลุดจากปากเธอ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจเขาสะท้าน เด็กทั้งสามคือเลือดเนื้อของคุณ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงรถและผู้คนรอบข้างหายวับไป เหลือเพียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงราวกับจะทะลุอก น้ำตาร้อนเอ่อคลอจนสายตาพร่า ความเจ็บปวดและความสุขปะปนกันจนไม่อาจแยกได้ เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ย่อตัวลงตรงหน้าหญิงสาวและเด็กๆ มือใหญ่สั่นไหว แต่สุดท้ายก็วางลงเบาๆบนไหล่ลูกชายคนโต เด็กชายเงยหน้ามองเขา ในดวงตามีทั้งความตกใจและความอุ่นใจแผ่วเบา หญิงสาวน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่พูดอะไรอีก เพียงแต่กอดลูกแน่นขึ้นเหมือนกลัวว่าความจริงจะพรากทุกอย่างไป เศรษฐีสูดลมหายใจลึก เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่น จากนี้ไปฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเธอต้องอยู่ลำบากอีก หญิงสาวสะอื้นเบาๆ เธอพยายามปิดบังความอ่อนแอ แต่แววตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความเชื่อใจที่ซ่อนอยู่ เศรษฐีโอบพวกเขาเข้ามาในอ้อมแขน แม้กลางถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงดัง แต่วินาทีนั้นกลับกลายเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของเขา เรื่องราวแห่งการพลัดพราก จบลงด้วยการกลับมาพบกันอีกครั้ง และครอบครัวที่แตกสลาย เริ่มมีแสงแห่งความหวังขึ้นใหม่ในหัวใจของทุกคน